วันที่ 17 มีนาคม ปีค.ศ. 2020 เทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้โพสต์ภาพสัตว์ประหลาด ที่มีนามว่า เบลล์ริงเกอร์ หรือเปรตหัวระฆังนั่นเอง เบลล์ริงเกอร์เป็นเปรตที่มีรูปร่างที่แปลกประหลาด ร่างกายของมัน ประกอบไปด้วย โครงกระดูกที่บิดเบี้ยว เส้นเอ็นทั้งตัว และอกมีขนาดใหญ่ ร่างกายส่วนอื่นๆผอมแห้ง โครงกระดูกแขนหักงอ และโครงกระดูกแขนก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับหัวไหล่อีกด้วย ร่างกายของมันดูผิดสัดส่วน และแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก และมีหัวที่เป็นระฆัง ซึ่งสามารถพบได้ในโรงเรียนทั่วโลก ซี่โครงทางด้านขวาของมัน จะยาวกว่าด้านซ้าย มันมีซี่โครงด้านขวาประมาณ 11 ซี่ และซี่โครงด้านซ้ายประมาณ 13 ซี่ สิ่งที่น่าสนใจคือ เนื่องจากมันขาดผิวหนังตรงบริเวณคอ จึงประกอบไปด้วยกระดูกเหมือนราก ซึ่งยื่นออกมาจากซี่โครงด้านบนสุด ควบคู่ไปกับเส้นประสาทไขสันหลัง ที่ช่วยพยุงศีรษะ โดยไม่ต้องมีมวลกล้ามเนื้อ จริงๆแล้ว เบลลิงเกอร์ ไม่มีกระดูกหาง หรือกระดูกเชิงกราน แต่เชื่อมต่อโดยตรงกับกระดูกโคนขา ซึ่งมีส่วนปลายที่ใหญ่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิต ใช้แทนกระดูกเชิงกราน ขาของมันเอง ก็ดูค่อนข้างปกติ และเหมือนมนุษย์ แต่พวกมันยังคงปกคลุมไปด้วยสารเกาะติดแปลกๆที่มีอยู่ตามตัวของมัน และแน่นอนว่า ส่วนหัวของมัน ดูไม่ได้ทำมาจากสารอินทรีย์ใดๆ แต่ถูกแทนที่ด้วยระฆังโรงเรียนไฟฟ้าสีแดง ดูเหมือนว่าจะไม่มีส่วนประกอบอื่นใดของกระดิ่งไฟฟ้า แต่น่าจะเกิดจากการเคลื่อนตัวตามธรรมชาติ ท่าเดินของมัน จะคล้ายคลึงกับนกเพนกวิน ท่าเดินของมัน จะคล้ายคลึงกับนกเพนกวิน ซึ่งสาเหตุที่มันเดินในลักษณะแบบนั้น ก็คงเป็นเพราะ ช่วงแขนที่ผิดสัดส่วนและผิดรูปร่างนั่นเอง จึงทำให้ท่าเดินของมัน ไม่ค่อยที่จะสมดุลมากนัก เทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบลลิงเกอร์ว่า เบลลิงเกอร์เป็นเปรตสายพันธุ์ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเปรตตัวอื่นมันมีความสูงประมาณ 180 ถึง 190 เซนติเมตร ก็ถือว่าตัวเท่ามนุษย์ที่ตัวสูงก็เท่านั้น มีน้ำหนัก 95 ถึง 100 กิโลกรัม เบลริงเกอร์เป็นเปรตที่ชอบไล่ล่าเป็นฝูง จึงทำให้โอกาสที่เราจะหนีรอดพ้นจากมัน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร เทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้เคยบอกเอาไว้ว่า มันได้อาศัยอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลาย ที่เคยเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ และก็ได้มีผู้เสริมข้อมูลเอาไว้อีกว่า เบลริงเกอร์ จะใช้ระฆังที่อยู่บนหัวของมันก่อกวนและทำลายระบบประสาทของมนุษย์ และมันก็สามารถสะกดจิต สั่งให้เราทำตามที่มันต้องการได้อีกด้วย ก็เหมือนกับระฆังในโรงเรียน เมื่อเราได้ยิน ก็รีบวิ่งไปเข้าห้องเรียนทันทีนั่นเอง เสียงของเบลริงเกอร์ก็ไม่ต่างจากระฆังในโรงเรียน และข้อมูลของเบลริงเกอร์ ก็หมดลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ทางเราก็ขออภัยด้วย และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ